สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปหลวงปู่สวงคาถาบูชาหลวงปู่สวง สวดทุกวันไว้ป้องกันภัยมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับสำหรับคาถาหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงเป็นพระภิกษุชาวกัมพูชา เป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนชาวศรีสะเกษศิษยานุศิษย์ทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชา หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ละสังขารเมื่อวันที่ แปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สรีระสังขารตั้งอยู่มณฑปปราสาทหลวงปู่สวง วัดไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษส่วนในภาพล่ะครับเป็นรูปปั้นหลวงปู่สวงสูงเสียดฟ้าพิกัดสายมูแห่งใหม่ที่ลานบุญล่ะครับเสาอโศกมหาราชท่านพ่อลี ประวัติหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงเกิดเมื่อใดและอายุเท่าใดนั้นไม่มีใครทราบแน่ชัดล่ะครับ เพียงแต่รับรู้กันล่ะครับว่าเป็นชาวเขมรหรือกัมพูชา ซึ่งเข้ามาในเมืองไทยนานแล้วล่ะครับ แต่ว่ามรณภาพเมื่อวันที่ แปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และมีผู้ยืนยันว่าเคยพบเห็นหลวงปู่สวงตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งในจำนวนนั้นก็มีพระเถระสำคัญอยู่หลายท่านละครับ เช่นหลวงพ่อสร้อยวัดเลียบราชบำรุง หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย วัดเพชรบุรี จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่โป๊ะ วัดบ้านบิง ต่างยืนยันว่าเคยพบเห็นหลวงปู่สวงตั้งแต่ตัวเองยังเป็นเด็ก นอกจากนั้นยังได้รับการเล่าขานจากคนแก่เฒ่าที่อยู่ชายป่าบ้านตะเคียนราม และพระสงฆ์ในวัดตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์ บริเวณตำบลกันทรารมอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง และหมู่บ้านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นผู้ที่เคยพบเห็นหลวงปู่สวง และปัจจุบันก็เป็นผู้ที่มีอายุอยู่ในช่วงวัย แปดสิบ ปีขึ้นไป ต่างบอกว่าเคยเห็นท่านตั้งแต่ตัวเองยังเป็นเด็ก เจ็ดถึงแปด ขวบ หลวงปู่ท่านก็มีสภาพแก่ชรา แบบนี้มานานแล้วจากคำบอกเล่าของรุ่นปู่รุ่นย่า จนถึงวันที่ละสังขารก็มีสภาพร่างกายเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลวงปู่สวงเป็นพระที่มักน้อย สันโดษสมถะมีอุเบกขาสูง หลวงปู่สวงจะจำวัดอยู่ตามกระท่อมเถียงนาของชาวบ้าน มีกระดานไม้ปูแค่พอนอนได้ ทุกแห่งที่หลวงปู่สวงจำวัดจะมีเสาไม้สูงปักอยู่ มีเชือกขาวขึงระหว่างกระท่อมเสาไม้หรือต้นไม้ข้างเคียงจะมีว่าวขนาดใหญ่ที่บุด้วยจีวรหรือกระดาษแขวนไว้เป็นสัญลักษณ์ และที่ขาดไม่ได้ก็คือจะต้องให้ลูกศิษย์ก่อกองไฟไว้เสมอ บางครั้งลูกศิษย์เอาสิ่งของมาถวายท่านก็มักจะโยนเข้ากองไฟ ชาวบ้านในสมัยนั้นเรียกขานว่าลูกเออเบาะหรือลูกตาเบาะเป็นภาษาเขมรนะครับ หมายถึงพระหรือดาบสที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำตามป่าเขานั่นเอง เรื่องราวของหลวงปู่สวงเต็มไปด้วยเรื่องราวปาฏิหาริย์และความลี้ลับเหนือโลกเกินกว่าที่ผู้คนส่วนใหญ่จะรับรู้และเข้าใจได้ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินมรณภาพเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ณ กระท่อมบ้านรุน อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ และหลายๆคนก็รอคาถาหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินคำนมัสการบูชาตั้งจิตอธิษฐานขอพร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะให้กล่าวทั้งหมดสามครั้ง นะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวาอริยะองสวงสัมปันโนยะธาพุทโมนะนะมะพะทะอาหังมุกา ให้กล่าวทั้งหมดเก้าครั้งคาถาหลวงปู่สวงคำนมัสการบูชาตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะโมสามจบก่อนแล้วว่าตามนี้นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทธิโกมหาลาโภอาหังปุเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังคาถาหลวงปู่สวงตั้งจิตอธิษฐานขอพร พุทธังปาสิทธิธัมมังปาสิทธิสังฆังปาสิทธิอริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสาวาสุติมหาบันดาลสัจจังปาสิทธิสาธุสาธุสาธุหลวงปู่สวงออยเตียสรูนออยเพิ่มพูนบายตักเจียที่เราได้ยินบ่อยๆออยเตียสรุนแปลว่าให้ทานมีความสุขเพิ่มพูนก็คือ พรที่หลวงปู่สวงให้เราตลอดมา บายตักเจียแปลว่าข้าวน้ำดีหมายถึงให้อยู่ดีมีสุขอุดมสมบูรณ์ด้วยความพอเพียง และการท่องคาถาหลวงปู่สวงให้อธิษฐานจิตขอพรบนบานแนะนำให้จุดธูปเก้าดอกหรือไหว้สักการะได้ทุกวันนะครับทั้งตอนเช้าก่อนนอนขอเรื่องโชคลาภเงินทองการงานธุรกิจให้ราบรื่นรุ่งเรืองและก็ก้าวหน้านะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังเจริญพรทุกๆคนและก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เอช เอส Magic เอาไว้ด้วยนะครับเพื่ออัปเดตข้อมูลต่างๆได้อย่างทันท่วงทีและสวัสดีครับ